สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยว พี่น้อง พาพี่พาน้องมาเลี้ยงงัวพี่น้อง ซักซุ่มบ่จ้า ได้อีหยังล่ะคะ
โอ้ปลาเข็งปลาคอ
โอ
โอ้น้อยเก็บไป
้
ซุ่มหาซุ่มหาปลามันบางอะไรบ่ผลนี่ ปลาปลาเข็งหน่อยก็
มาหาคู่มือบ่จ้า
บ่ กำลังมากกว่านี้
นี่นี่นี่บืนบืนอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นเห็นเจมันอยู่นั่นเห็นบ่
นี่นะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เออ นี่เงียนบ่ได้บัดนี้โอ้โอ้
แมนแมนแมน
มื่นกับมื่นบัดนี้เอ้า พันอยู่นะ แต่ว่าข่อยต้องเงียตีนซุ่มก่อน
ข่อยเห็นหลังมันอยู่แม่
<laughs> โอ้ยผู้สิไทยกับไทยเอา
คือโง่บ่คือโง่บ่
บ่งูดอกปลา
เห็นโตแล้วบ่
คนมันสิออกไปที่ตีนซุ่ม
นี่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 เดี๋ยวพี่บอลอยู่ทางพี่กับปานนั้น
อันนี้ปลาเข็ง เกมันนี่ปลาเข็ง
อ๋อนี่จะได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นะ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำ
ผู้ใดสิมาไทย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ซักซุ่มจ้ะซักซุ่ม
ออกอีหลีเหรอยาย
มันเป็นโผงพี่พี่
เออ
เห็นเห็นมาทางพี่ละ
เพราะว่าเขียวมันบ่นี่แม่เขียวบ่ลึก ดูดู ปลามันอยู่น้ำตม มันก็จก มันจกกับมันแห้ง เอาไปก็ไปเด้ออยู่ก็อยู่ พูด ไปหลัดเต็มกบต่อ นะตัวบ่ใหญ่เนาะ มันยกปลาคอใหญ่เพิ่นเบิ่งในผู้ใดยายเอ้ย ไปเพิ่นเนี่ย
ตัวเมื่อกี้นี่แม่นบ่
อ่า
เออนี่นี่ได้ละค่ะ
ตัวบ่ใหญ่
ค่ะ
ไป
ได้ กูเห็นหางมันอยู่พี่มือม้วนหนึ่งอยู่ซื่อนี่นี่นี่
บ่จะเสียอะไรขึ้นนี่ ปลามันขึ้นเขาไล่ทั้งรถมันขึ้นมาพี่ ปลาตัวบ่ใหญ่ดอกอยู่นี่ปลาน้อย บ่แม่นตัวกิโล
โอ้คุณเทื่อได้กิโลแม่นบ่
คือเทื่อตัวมันใหญ่ อันนี้กำลังไล่กันใหญ่ ผู้ไล่มันเมื่อยมันยาว
นี่นี่นี่ยังยังอยู่นี่นี่นี่นั่นนั่นเห็นว่าไปแล้วนะ
ปลาเข็งอยู่
โอ้ยกลายไปแล้วกลายไปแล้ว
กายกะกายเดี๋ยวสีน้ำมันอยู่นี่แหละ โอ้ห้อยตัวนี้มันเป็นห้อย ถ้าปลาเขาห้อยหายากยาก เดี๋ยวเขาได้เลย ปลาเข็ง เหยียบห้อยมาก่อน ปลาโคมันอยู่จังสี
พี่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 ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะน่ะ
โอ้ยอยู่บ้านเนาะ เถ่าผ้าเอ้ยมาทำไม ท่านดอกย่าย น้ำมันเหลือมเลยนี่ ห้อยตีนมันลึก
ตัวใหญ่อยู่เด้เห็นเห็นเห็นมันไปอยู่
เออ เดี๋ยวมันก็เขาห้อย ต่อมาก่อน
ปวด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 
โอ้ยไปแล้วน้ำป่าเศร้าเศร้า ไปพุ่นแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้วข้างหลังนี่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 
โอ้
ตายแล้วก็ไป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 มาทางหลังปวดปวดคอกแล้วลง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 โอ้ยกว่าอยากลงเด้
โห นั่นมาทำไม ผู้ใดแต่มันเมื่อย แต่ละยายละ
พี่พี่มันมาพี่แล้วนี่นี่นี่เห็นว่าสัญญาณไปพุ่นแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยลึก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 
สัญญาณลงเลิกแล้วโอ้ตัวใหญ่อยู่ได้เมื่อกี้นี่
เออลึกกลางมัน เออป่าใหญ่มันไรยากเลย บวกมันอยู่นี่ ตัวนี้เด็ดตัวนี้ปลาขิงไงนี่
พุ่นพุ่นพุ่นไปไปบวกพุ่นโอ้ยมันมันมันสัญญาณมุเจ้ากวนทางลุมมันขึ้นมาพี่
เออ เขาไล่ทั้งเด็กของขึ้นเทิง
ค่ะ
ใหญ่แล้วเมื่อย
ต้องต้องไปกวนน้ำกันให้มันขึ้นมาเทิง
แมนต้องพร้อมกันแล้วก็ไล่ขึ้นเทิง
แมน
ให้ปลามันขึ้นมาที่ ที่ไปพุ่น อยู่บนนั้นนะ โอ้นี่ตัวใหญ่
เออ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่พุ่น
เดี๋ยว ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่
พุ่นออกจากด้านหลังพุ่นตัวหนึ่งพุ่น
เอาออกมาท่านเร็ว มาเอาปลาทำแม่พวกนั้นไหมอุ้ยละ
คือมามาซ่อนน้ำกันพี่
เจ้าถ้าเอาถ่ายรูปเด้อข่อยจับมือไปถ่าย เนี่ย
ปลาพี่น้อง นี่ปลาคอค่ะซักซุ่มพี่น้อง
นี่ ไงวะแล้วเราเป็นคนเบื้องหลังเห็นว่าเรียนมาเอาทำไมปลามันขึ้นมา โอ้ยเมื่อยแล้ว
นั่นนั่นนั่นเร็ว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 
ดูแล้ว
นี่นี่ตัวนึงนี่พี่สองสามพี่ปาดคือบ่มา
ไป ไปมาสองสามตัวจะมา
เอา
มาแม่ มาทำไมจะเอาปลานั่น โอ้ยขอเมื่อย
เราเราจับผู้เดียวบ่ท่านป่ามันหลายไหม
มันออกซุ้มข่อยติดตัวยังไง
พูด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 ตัวนึงออกข้างหลังเจ้าพูดพูดเจบักเงาหนึ่ง
มาทำไม
ว้ายพูดนะ
ข่อยเอาไปท่านปลาได้ข่อยลาละ มาจะได้กระซังเรา
โอ้มาแต่อำนาจกว่าจะไปบุรีรัมย์
นี่ดูปลาดูพี่ตรงไหนเลยเยอะผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าด้วยแม่เด้ออ่าได้อีกตัวแล้วจ้า โอ้ยแม่หลายโพดปลามันมันสิมาบืนบืนอันหาดกันนี่นะ
เยอะผ้า มามามาปลาเต็มมาบาทสองบาทสามมาท่าน ว้าเมื่อยละเขา ข่อยง่อย เขาจอบเอาบอลจิ้วๆนี่แหละ นี่ต้นนี้ว่าสามตัวนึง
มันมันมันสิบืนบืนบืนมานี่นะ จังหันแตกสวดสวดอยู่เนาะเป็นสิบคนละ
โอ้เมื่อย
อ่าปลาดุกได้อีกตัวแล้ว
อู้ อู้ คนเบิดแห้ง เออเหยียบเอากระมี่
ปลาหลายคักพี่น้องน้ำคอน
นี่ปลาใหญ่แล้วกัน
กวนกวนให้มันแตกไปผุนแม่
เดี๋ยว คอยติดไล่ให้มันขึ้นอีก
เออเดี๋ยวมันไปผุนเดี๋ยวสิเอิ้นบอกเจ้า
สิพายายแล้วงุ่มเอา นี่ปลาใหญ่ก็ลงมา หยอดเตี้ยว ไปเอาปลาไปก่อน ถ่ายรูปยาย
ผุนใหญ่แล้วก็จับได้ตัวใหญ่อยู่ผุน
นั่นแหละ จะถ่ายรูปยายที่นั่น
ปลาพี่น้องน้ำขอน พระเจ้าสักซุ่มบ่อยู่นี่แห้งหลายนี่ออกันอยู่นี่
บอกนกมันแลนขึ้นมาเราเห็นตัวเดินขึ้น
นี่นี่มันยูเอ็นนี่ล่ะทารัดเอายูเอ็นนี่
นี่แหละที่ขอทายน้อยๆคุณนะเราเห็นละป่ามันแลน ตั้งนี่เมื่อยที่ว่า ไอ้ตั้งนี่หอดคุณเนาะ คนไรป่าเมื่อย ต้องกระทุ่มแบบนี้เนาะ ตัวใหญ่เนาะ รู้เยอะป่ะบักใหญ่แล้วว่ะ เอาตัวนึงกับยังตัวนึง ตำในแม่เก็บไปเราเบิ่ง อ่าน้อย เพราะอะไรยังถึงมาดู เลิกบัดแห้ง
นี่แม่แม่ นี่
บอกบอก นะอยู่กับอยู่ พออยู่กับคือประท่าน ก็เห็นค่ะ กลับประเดินก็ไปอีก แต่มันดู เดี๋ยวเทพโหได้ คนกินเลย
จ้าสวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ การทำมาหากินของ วิถีชาวบ้านเฮาพี่น้อง ปลาเลยพอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องสักซุ่มเอาก็ได้กินอยู่ ค่ะ
ปลามันพอ
สวัสดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวค่ะ นี่ค่ะบ๊ายบา
เอาของแม่เขายกตัวคอใหญ่แล้วมึงไง
ย เลิฟๆนะคะสวัสดีค่ะ